เป็นบทความที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ ดร.นิวบอกว่าไม่มีนิติสงคราม มีแต่พรรคอนุบาลเด็กโข่งที่สะดุดขาตัวเองล้ม แล้วก็โกหกเสียงดังว่าโดนกลั่นแกล้ง นิติสงครามก็มาปลุกผีไอทีวีก็มีแทนที่จะยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่าตัวเองซุกหุ้น
เรียกได้ว่าต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวสำหรับกรณีการถือหุ้นสื่อ ITV ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถึงแม้ว่าจะออกมาบอกว่าได้คลายหุ้นสื่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตาม ล่าสุดค่ะยายขิ่นได้ออกมาสนับสนุนข้อความของดร.นิวพร้อมฝากคำไปถึงนายพิธาคิโอจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะจากกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลได้คลายหุ้น ITV 42,000 หุ้นจากการครอบครองของตัวเองไปเรียบร้อยหลังมีกระแสข่าวดังกล่าวออกมาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาโดยนายพิธายังกล่าวเอาไว้ด้วยว่าหลังจากนี้ผมจะเดินหน้าทำงานเตรียมการเปลี่ยนผ่านอำนาจจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลที่มีพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีให้สำเร็จจงได้ในที่สุดไม่มีใครหรืออำนาจไหนมาสกัดกั้นฉันทานุมัติของพี่น้องประชาชนที่ได้แสดงออกไปเมื่อการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมถึงกว่า 14 ล้านเสียงได้อีกแล้วขอให้ทุกท่านสบายใจและเดินหน้าเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปด้วยกันครับ ล่าสุดยายขิ่นได้หยิบยกโพสต์ของดร.สุพนัสอภิญญาหรือดร.นิวนักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัยแมสเซนเตอร์และคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ประเทศสหรัฐอเมริกาที่โพสต์ภาพส้มเน่าพร้อมระบุข้อความว่าไม่มีนิติสงครามมีแต่พรรคอนุบาลเด็กโข่งที่สะดุดขาตัวเองล้มแล้วก็โกหกเสียงดังว่าโดนกลั่นแกล้งซ้ำร้ายยังอยู่เบื้องหลังสงครามสื่อนับตั้งแต่จัดทัวร์ลงบูลลี่คนเห็นต่างครอบงำโซเชียลมีเดียแถมระยะหลังยังครองสื่อกระแสหลักดาราคนดังจำนวนมากร่วมกันสร้างกะลาไซเบอร์บิดเบือนชี้นำประชาชน
บทความของดร.นิว ซึ่งใครๆก็รู้ว่าหมายถึงใคร พ่อพิธาคิโอ พ่อพระเอกลิเกขยันสร้างวาทกรรมจริงๆนะคะ นิติสงครามก็มาปลุกผีไอทีวีก็มีแทนที่จะยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่าตัวเองซุกหุ้น กลับพยายามที่จะดึงกระแสสังคม กระแสโซเชียลมาปกป้องตัวเอง มันไม่แมนเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ไอทีวี ยังไม่ตายและไม่เคยตายด้วยนะคะ เพราะว่าข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็แสดงสถานะอย่างชัดเจนว่า ITV ยังดำเนินกิจการอยู่ค่ะ ปลุกผีที่ยังไม่ตาย ปลุกยังไงก่อน
ยายขิ่นได้ขยายความโพสต์นี้ว่าบทความของดร.นิวเป็นบทความที่ใครๆก็รู้ว่าหมายถึงใครซ้ำยังบอกว่าพ่อพิธาคิโอพ่อพระเอกลิเกขยันสร้างวาทกรรมจริงๆแทนที่จะยอมรับแบบแมนๆว่าตัวเองซุกหุ้นกลับดึงกระแสสังคมกระแสโซเชียลมาปกป้องตัวเองและที่สำคัญไอทีวียังไม่ตายและไม่เคยตาย ขณะเดียวกันพบว่าดร.นิวได้โพสต์อีกว่าพรรคการเมืองหนึ่งอยู่เบื้องหลังการใช้โซเชียลมีเดียเป็นอาวุธชี้นำทางความคิดยุยงปลุกปั่นสร้างความแตกแยกตั้งแต่บิดเบือนให้ร้ายด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์จัดทัวร์ลงบูลลี่คนเห็นต่างครอบงำเสียงในโซเชียลมีเดียขยายความแตกแยกเข้าไปในโรงเรียนและครอบครัวตลอดจนสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดน การจัดเสวนาแบ่งแยกดินแดนมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116
บทความของดร.นิว ซึ่งใครๆก็รู้ว่าหมายถึงใคร พ่อพิธาคิโอพ่อพระเอกลิเกขยันสร้างวาทกรรมจริงๆนะคะ นิติสงครามก็มาปลุกผีไอทีวีก็มีแทนที่จะยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่าตัวเองซุกหุ้น กลับพยายามที่จะดึงกระแสสังคม กระแสโซเชียลมาปกป้องตัวเอง มันไม่แมนเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ไอทีวี ยังไม่ตายและไม่เคยตายด้วยนะคะ เพราะว่าข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็แสดงสถานะอย่างชัดเจนว่า ไอทีวี ยังดำเนินกิจการอยู่ค่ะ ปลุกผีที่ยังไม่ตาย ปลุกยังไงก่อน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store